อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีสาวคนหนึ่งร้องเพจสายไหมต้องรอดบอกว่าถูกฮะผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเพิ่งออกจากคุกนะฮะ ฉายาเนี่ยบอลปากแหว่ง ก่อเหตุกับเธอเนี่ยโอ้โหฮะทั้ง เอามีดมาจี้ข่มขู่ทำร้ายร่างกายขืนใจแล้วก็ชิงทรัพย์นะครับนี่ครบถ้วนเลย คดีก็ไม่คืบด้วยนะครับนี่นะครับนางสาวเอครับนามสมมุตินะวัย30 ปีได้มาร้องขอความช่วยเหลือให้ช่วยติดตามความคืบหน้าเรื่องของคดี บอกว่าเนี่ยถูกคนร้ายใช้มีดจี้บังคับจากหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับลักษณะเป็นผับนะอยู่แถวย่านลาดพร้าววังหินจากนั้นก็นำตัวเธอเนี่ยไปซ้อมทำร้ายร่างกายบังคับข่มขืนแล้วก็เอาพระเครื่อง9องค์และสร้อยคอทองคำ น้ำหนัก7บาทหลบหนีผ่านมาประมาณกว่า3สัปดาห์คดียังไม่คืบ นี่นะฮะ โดยเธอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยหลังจากที่เธอเนี่ยนะ คือไปเที่ยวที่สถานบันเทิงดังกล่าวนะพอหลังจากที่ สถานบันเทิงเลิกเนี่ยกำลังเดินไปที่ลานจอดรถจู่ๆได้มีนายนันทพรเพียรทำดีฉายาบอลปากแหว่งอายุ34เดินมาขวางประตูรถฝั่งคนขับ แล้วก็บอกว่าแฟนเรียกให้ไปคุยด้วยแต่เธอไม่เชื่อและพยายามปิดประตูรถ ในบอลคนร้ายได้ชกหน้าเธอและใช้เท้าถีบและใช้มีดบังคับให้เธอเนี่ยไปนั่งฝั่งคนนั่งข้างๆคนขับจากนั้นเนี่ยในบอลก็ได้ขึ้นมานั่งบนเบาะคนขับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางผู้เสียหายบอกว่าพยายามจะเปิดประตูรถหลบหนีแต่ก็ถูกในบอลเนี่ยกระชากผมนะฮะแล้วก็กดล็อกประตูปิดหน้าต่าง ก่อนจะขับรถออกจากจุดเกิดเหตุไปซึ่งเธอก็พยายามที่จะเปิดประตูรถเนี่ยอยู่หลายครั้งแต่ก็ถูกคนร้ายเนี่ยต่อยจนกระทั่งน่วมไปทั้งตัวเลยนะครับ จากนั้นนะครับคนร้ายได้พาเธอเนี่ยมาจอดรถข้างทาง แล้วก็เอามีดเนี่ยลงมือบังคับข่มขืนเธอขู่ว่าถ้าเกิดขัดขืนเนี่ยจะฆ่าให้ตาย หลังจากที่ข่มขืนเสร็จ ในบอลได้จับผู้เสียหายถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด ก่อนหยิบกุญแจรถพร้อมสร้อยคอทองคำ3เส้นน้ำหนักรวมประมาณ7บาท แล้วก็พระเลี่ยมทอง9องค์กำไลข้อมือหลบหนีนะฮะ ภายหลังพอผู้เสียหายตั้งสติได้รีบโทรหาแฟนหนุ่มเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะ
เขาทำอะไรบ้างครับตอนที่อยู่บนรถเกิดเหตุเขาทำอะไรเราบ้าง
คือชกต่อยตั้งแต่ตอนขับเราก็ขัดขืนเขาก็ชกต่อยตลอดเวลาระหว่างที่แล้วเขาก็บังคับคือถ้าเราไม่ยอมเขาก็ทั้งเท้าทั้งหมัดอะค่ะเข้าที่หน้าลำตัวท้องเท้ากระทืบ แล้วเขาก็ขู่ถ้าไม่ยอมคือเดี๋ยวกูฆ่ามึงทิ้ง
คือตอนนั้นนี่ร้องขอชีวิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราบอกกับเขาว่าไง
อยากได้อะไรเอาไปเลยอย่าทำร้ายเราเลย เราไม่สู้แล้วเขาบอกว่างั้นเดี๋ยวกูขอมึงก่อน แล้วเดี๋ยว กูค่อยปล่อย ในร้าน
นี่นะครับคุณผู้ชมครับหลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความกับตำรวจสน.โชคชัยนะครับ เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีรุ่นน้องของผู้เสียหายถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุที่อยู่ในสภาพมึนเมาชกต่อยจนเลือดกำเดาไหลอีกด้วยทางตำรวจแจ้งบอกว่าขอเวลาให้ตำรวจทำงานคดีนี้เป็นเรื่องใหญ่คาดว่าไม่เกิน 2-3 วันจะได้ตัวคนร้ายแต่ขณะนี้ก็ผ่านไปนานกว่า3 สัปดาห์คดีก็ยังไม่คืบยังจับคนร้ายไม่ได้เธอก็เกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรมจึงได้นำเรื่องปรึกษากับทางครอบครัวและผู้ใหญ่ที่รู้จักแล้วก็มาขอความช่วยเหลือกับเพจสายไหมต้องรอด นอกจากนี้เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอก็ได้พยายามหาหลักฐานนะด้วยตัวเองกระทั่งเพื่อนของผู้เสียหายที่เป็นเซียนพระได้นำภาพของหลวงพ่อกวยมาให้ดูโดยบอกว่าซื้อมาจากเซียนพระคนหนึ่งซึ่งเมื่อเธอดูภาพเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าพระที่เห็นในภาพนั้นเป็นพระของเธอเองนะครับเมื่อถามเซียนพระก็ทราบว่าคนที่นำพระมาขายกับเซียนพระก็คือนายบอลนะ นำพระไปขายกับเซียนพระคนที่หนึ่งจากนั้นเซียนพระคนนั้นก็นำไปขายต่อให้กับเซียนพระคนที่สอง และเมื่อเซียนพระคนที่สองนำพระไปให้แฟนของนางสาวเอผู้เสียหาย จนกระทั่งผู้เสียหายเนี่ยได้พระของตัวเองที่ถูกชิงไปเนี่ยกลับคืนมาแล้วนะครับตอนนี้ ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติของนายบอลเนี่ยพบว่าได้ก่อเหตุอย่างโชคโชนครับก่อคดีมานับครั้งไม่ถ้วนเคยถูกออกหมายจับจากศาลอาญาเมื่อปี 2551 ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีและใช้อาวุธปืนหลังก่อเหตุยิงนายวศินทร์สะและวงอายุ 22 ปีนักศึกษาชั้นปี 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายนะครับ นอกจากนี้ระหว่างการประกันตัวก็ได้ก่อคดีฉุดนักเรียนสาวพาณิชย์มารุมโทรมโดยฉุดหญิงสาวมาจากบริเวณถนนรัชดาภิเษกนะฮะนอกจากนี้ก่อเหตุชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์รถจักรยานยนต์แถวย่านมีนบุรีรามอินทราและรัชดาภิเษกอีกหลายท้องที่ นี่นะครับ ต่อมาทางคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดได้พานางสาวเอผู้เสียหายเนี่ยไป ชี้จุดนะบริเวณที่ เกิดเหตุนะครับที่บริเวณลานจอดรถด้านหน้าของผับดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็เธอบอกว่าเนี่ยไม่ทันได้สังเกตเลยว่าคนร้ายเนี่ยได้เดินสะกดตามรอยเธอนะฮะเมื่อเธอเดินมาถึงที่รถ ก็ปรากฏถูกคนร้ายเนี่ยดักขวางแล้วก็ก่อเหตุอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ทางตำรวจว่ายังไงฮะล่าสุดหลังจากที่เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะตอนนี้ทางตำรวจก็บอกว่าเนี่ยกำลังติดตามตัวอยู่นะครับและมั่นใจว่าจะได้ตัวในเร็ววันนี้เชื่อว่าในบอลปากแหว่งเนี่ยน่าจะยังอยู่ในกรุงเทพมหานคร นะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าทางตำรวจเนี่ยจะเร่งติดตามคดีนี้แล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุนี่นะได้หรือไม่นะครับนี่นะครับ